สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นการ์ด Battle of talingchan แล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ magic วิธีการใช้ magic แล้วก็ความสามารถของอวตารนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย โดยก่อนเราจะมาดูเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกับการ์ดก่อน การ์ดจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท นั่นคือการ์ดอวตาร การ์ด magic แล้วก็การ์ด ride เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายทั้ง 3 การ์ดกัน โดยเริ่มจากการ์ดที่ง่ายที่สุดก่อน คือ ride card ไม่ต้องพูดมากไปเลย การ์ด ride เนี่ย ความสามารถของมันจะเหมือนกันทุกใบ และใน 1 deck เขาจะให้มา 5 ใบ และการ์ด ride เนี่ยก็จะมีความสามารถก็คือใน main phase ถัดไปจั่วการ์ด 1 ใบ คือถ้าเกิดว่าบนสนามเราไม่มีอวตารแล้วเขาสั่งโจมตีมา เราก็จะต้องหงายการ์ด ride แล้วจากปกติคือเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยอธิบายไปช่วงท้ายดีกว่า เพราะมันอยู่ในขั้นตอนวิธีเล่น เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราโดนตีการ์ด ride เราจะต้องหงายการ์ด ซึ่งวิธีการโดนตีเนี่ย เราก็บอกไปแล้วก็คืออวตารบนสนามเราจะไม่มีเลยสักตัว แต่ฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดเขามีอวตารถ้าเขาสั่งโจมตีมาที่ไม่ใช่ power 0เราจะเสียการ์ด ride โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่การ์ด magic กันเลย เรามาดูกันที่ magic ใบแรก เป็น Land Magic Zone สิมพลีนรก ต้องเป็นรูปภูเขาเท่านั้นนะ ถึงจะเป็น Land Magic Zone ความสามารถของเขาก็คือบวก power ให้อวตารนรกทุกใบบนสนาม เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ และอวตารที่มีรูปนรกตรงนี้จะได้บวก power 1 ทุกใบเลยบนสนาม magic ที่ 2 หอกแหลมแทงทุกวัน บวก power 1 ให้กับเผ่านรกทุกตัว ไม่ใช่ทุกตัวที่สวมใส่ จำผิดกับสิมพลีนรกแล้วผม ก็คือเราวางไว้ที่ Land Magic เป็น magic สวมใส่ จะไม่มีทางหายไปจนกว่าอวตารตนจะโดนโจมตี จะบวก power อีก 1 แล้วถ้าเกิดว่าการ์ดนี้ลงนรก ด้วยผลของการธรณีสูบ จะสามารถใช้การ์ดใบนี้จากนรกได้เลย ต่อมากระทะทองแดงเป็น magic ปกติ ความสามารถส่งการ์ดนรกลงไปจากมือนะ ลงนรกแล้วก็ธรณีสูบ2แล้วก็จั่ว2ใบ ก็คือลงมาปุ๊บ ทิ้งตัวที่เป็นรูปนรก แล้วก็ธรณีสูบ แล้วก็จั่ว2ต่อมาจะเป็นบัญชีหนังหมา ความสามารถก็คือลงการ์ดปุ๊บ หาตัวใน deck นายนิรยาบาลใน deck ที่ cost 4หรือต่ำกว่า อย่างเช่น แบงค์ cost 3ขึ้นมือ แล้วเราต้องลงทันทีเลย ไหมไม่รู้นะ เพราะตามที่เขาบอกก็คืออวตารที่ search มาจะไม่สามารถใช้เป็นคอร์สในการอัญเชิญได้ หรือว่าเราต้องลงมาเลยหรือห้ามใช้เป็น gem อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บอกก่อนว่า magic ใช้ได้ turn ละครั้ง นี่มีประเภทอยู่ สมมุติ turn นี้เราลง magic ปกติแล้ว turn หน้าเราก็ต้องไม่ลง turn นี้เราก็จะไม่สามารถลง magic ปกติได้ เอาไว้ turn หน้า ต่อมาเป็น magic ตอบโต้ จิ้มมาเลยจิ้ม เมื่อมีอวตารที่ถูกส่งลงมา เราจะใช้ใบนี้เมื่อลงแล้ว สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมีนายนิรยาบาล ชาวนา คอร์ส2เราก็หาตัวที่คอร์ส2หรือมากกว่า ลงนรก ธรณีสูบ2แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทันทีเลย ต่อไปเราไปดูอวตารกันเลย ใบที่1นายนิรยาบาลแว่น การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญบนมือได้ ปกติคอร์ส0เนี่ยเราสามารถลงได้เลย แต่แว่นไม่ นายนิรยาบาลแว่นจะต้องโดนธรณีสูบเท่านั้น ถึงจะสามารถกระโดดจากนรกขึ้นมาบนสนามได้ นายนิรยาบาลอ้วน เป็นการ์ดที่ใช้ combo คู่กับกระทะทองแดง แล้วตามที่เราบอกก็คือ กระทะทองแดงเนี่ย เราจะส่งรูปนรก1ตัวลงไปบนนรก แล้วธรณีสูบ ถ้าเกิดอ้วนอยู่บนสนาม แล้วมีการธรณีสูบ ธรณีสูบเพิ่ม2ใบ แล้วถ้าเกิดว่าธรณีสูบแล้วโดนแว่น แว่นก็สามารถกระโดดขึ้นมาได้ เป็นการ combo กัน แถมการที่เราเอานายนิรยาบาล ชื่อไม่ซ้ำกันลงไปในนรกเนี่ย จะสามารถ combo กับโอลี่วันเราได้ ตัวต่อมาพ่อจีจ้า ความสามารถของเขาคือเมื่อลงมาเขาไม่ว่าเขาจะสั่งโจมตี หรือว่าโดนโจมตี เขาจะสั่งให้เราธรณีสูบ2ใบ แล้วก็เพิ่มพลังให้การ์ดบวก1เป็น4คือโดนโจมตีหรือสั่งโจมตีเนี่ย ให้เราธรณีสูบก่อน แล้วเพิ่มพลังให้เขา ต่อมาพญายม พญายม เมื่อการ์ดอัญเชิญมาแบบจ่ายค่าคอร์สอย่างถูกกฎหมาย ไม่ได้กระโดดมาจากเฮล หรือว่านรก จะสามารถเรียกนายนิรยาบาลจากนรกขึ้นมาบนสนามได้เลย ต่อไปเป็นการ์ด ultra rare ที่มี1ใบใน deck สุวาน Only One นั่นคือเมื่อสุวานลงมาในนรก ตุ้ย เมื่อสุวานลงมาในสนาม อวตารนายนิรยาบาลทุกตัวบนนรกที่ชื่อไม่ซ้ำกัน จะบวกพลัง1ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ นายนิรยาบาลทุกตัวที่เราส่งลงนรก สมมุติในนรกมี4คนนี้อยู่ เราก็เท่ากับพลัง4โดยห้ามชื่อซ้ำกัน เท่ากับว่าสุวรรณจะมีพลัง4ต่อไปเราไปดูวิธีเล่นกันเลย วิธีเล่นก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจสนามก่อน นี่คือส่วนของเด็กหรือว่ากองจั่ว เราจะเอา กองการ์ด บน ที่เราเตรียมมาวางไว้ตรงจุดเด็ก นี่ เราจะวางไว้ตรงเด็ก ต่อมาเป็น ride card เราจะเอา ride card พวกนี้ นี่ ride card พวกนี้ มาวางไว้ วางแบบไหนก็ได้ มันก็จะออกมาประมาณนี้ สนาม ผ่านการ set up เรียบร้อย ต่อมา turn แรกของเรา จั่วการ์ด5ใบ มา แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบการ์ดใบไหน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ด้วยการเอาไปไว้ใต้ deck แล้วจั่วตามจำนวนที่เราเปลี่ยน และจากนั้นก็จะเริ่มเข้า turn เมื่อเข้า turn แล้วจั่วหนึ่งใบ จากนั้นเราก็มาเริ่มร่าย magic หรือว่าอัญเชิญอวตาร โดยผมจะเริ่มจากเอา gem กี่ดวงดี นี่ gem 3บวกกับแว่นเป็น gem 4ดวง gem 4เรียกนายนิรยาบาลกล้ามด้วยการใช้คอร์ส4นี่ ส่วน magic เราสามารถใช้ได้เลย ประมาณนี้ แล้ววิธีการแพ้ชนะของเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดมีเสียงฝนเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้ววิธีการแพ้ชนะของเกมนี้ก็คือ 1 เป็นขั้นตอน basic คือคะแนนการ์ด life ของเราต้องหมด คือเราต้องโดนฝั่งตรงข้ามตีจนกระทั่ง life หมด กับอย่างที่สองก็คือ เราเล่นกันนานมากจนกระทั่ง deck เนี่ยหมดเลย คือตรง deck ว่างเปล่า ฝั่งที่ว่างก็คือแพ้ แต่ถ้าเกิดว่า deck หมดพร้อมกัน หรือว่าการ์ดหมดพร้อมกันเท่ากับเสมอ แล้ววิธีการเสียการ์ด life ก็คือ นี่ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมีนายนิรยาบาลอยู่อีก แต่ฝั่งเราไม่มีอวตารแล้ว ถ้าเขาสั่งโจมตีมา เราจะเสีย1การ์ด life ตามจำนวนที่เขาสั่งมา ถ้าเกิดเขามีนายนิรยาบาล หรือว่าตัวละครที่มี power ไม่ใช่0เพราะถ้าเป็น0เขาจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ ถ้าเกิดเขาสั่งมาเท่าไหร่ เราก็จะเสียการ์ด life เท่านั้น แต่ย้ำว่าเราต้องไม่มีอวตารบนสนาม และตามสัญญาครับ เราจะมาอ่านการ์ด life เนื้อเรื่องให้ฟัง โดยด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันก็คือ โอ้ไม่โดนตีบ้าน ride การ์ด และความสามารถก็คือใน main phase ถัดไปจั่วการ์ด1ใบเหมือนกัน เมื่อเราเสียการ์ด life แล้วเราจะสามารถจั่วไพ่ได้1ใบ เรามาเริ่มอ่านจากแม่นีโม่กัน แม่ของนีโม่ทนทุกข์มานานหลายปี ตั้งแต่ที่ต้องแต่งงานกับผัวขี้เหล้าที่ทิ้งเธอและลูกตั้งแต่นีโม่ยังเล็กและอุบัติเหตุบนทางด่วนอีกทำให้เธอขยับไม่ได้ และนี่สินะคือวิธีส่งให้เธอไปสบาย เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก ไอ้ดำเก็บไว้ส่วนท้ายดีกว่า ไม่นะเต๋า นายนิรยาบาลเต๋า เขาอาจจะทำงานในนรกคุณเลยไม่ได้คิดไรมาก ที่จะส่งเขาไปตาย แต่เต๋าก็มีชีวิตและมีความฝันที่จะออกไปจากวงจรนรกเหมือนคนอื่นๆเหมือนกัน ไม่นะแบงค์ ไม่นะแบงค์ ไอ้แบงค์เป็นเพื่อนพี่สาวผมสมัยมหาลัยที่มักจะทำตัวน่าเกลียด แต่ทั้งหมดนั้นก็เพื่อสร้างเสียงหัวเราะ เพื่อทุกคน และตอนนี้ไม่มีใครขำแล้ว น่าสงสาร ไม่นะพญายม อันนี้ผมดีใจด้วย คุณเพิ่งฆ่าเผด็จการนรกที่ชอบใช้มาตรฐานตนเองในการตัดสินคนอื่น และตอนนี้นรกจะได้จัดการเลือกตั้งครั้งแรกตามวิถีประชาธิปไตย
Lagi makan boleh.
และก็ไอ้ดำ ซึ่งที่ผมเก็บไว้อันสุดท้ายเพราะมันมีคำหยาบ ก็เลยจะเก็บไว้ขออภัยกับคำหยาบหลังจากนี้ด้วยครับ ไม่นะไอ้ดำ มึงปล่อยไอ้ดำตาย อันนี้กูโกรธกว่ายิ่งกว่ามึงปล่อยหลวงพ่อตายอีก ทำไมวะ เพราะว่าหมามันไม่ฟ้องมึงกลับหรอ มึงเลยปล่อยหมาตายเป็นเรื่องเล่นอะ ไม่มีการทำร้ายสัตว์จริงๆ เป็นแค่การ์ตูนเฉยๆ เป็นการ์ดที่พระสุโลทำนะครับ อันนี้เป็นคำหยาบเยอะมาก ก็เลยเก็บไว้อันสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บ